ทำการแต่ว่าเราต้องนี้ก่อน
อันนี้อะไร
นี่
กระเป๋าเหรอคะ
ดาวตรงนี้
อะไร
มันคือที่เต้นท่าใหม่
เอาอย่าบังสิลูก เอาเต้นสิ
เราต้องกดล็อกก่อน
กดล็อกไง
ต้องโฆษณา
โฆษณา
โฆษณาเหรอ
ทำอะไรเนี่ย
เพลงอะไรอ่ะ
เออ
ไม่โดด
เอาโหลดสิลูก
ไม่โหลดหนูไม่ชอบเล่น
อะไรทำยังไง
แขนบ้าง
เต้นหรือว่าอะไร
จะเต้นไง
เอาคุณเต้น
เอาวางให้มันเต้นคนเดียว
มันเต้นเราต้องสอนมัน
ไหน
นี่เราต้องสอนมันเห็นไหม
<laughs> เต้นอะไรอย่างนั้น สอนมันเต้นเหรอ
ใช่มันเต้นไม่เป็น
ไหนไหนไหน
เข้าใจไหมมันเต้นไม่เป็นเข้าใจไหมมันเต้นไม่เป็นมันเต้น
ต้องโตก่อน
เย้มันถึงจะเต้นได้ มันต้องเต้นได้
ไปเต้น เห็นไหม ตอนนี้จะโตแล้ว
ถึงวันที่2กับวันที่ 1
ต้องไปเอานี้ด้วย ฟ้าค่ะ
อืม
นะ บอกแล้วว่าชุดออกกำลังกาย เดี๋ยวน่าได้เพน
มาดูค่ะที่มีฮาโลวีนด้วย
นี่เราต้องสอนมันเต้นก่อนมันถึงจะเต้นได้ ถ้าเราเต้นไม่ให้ถ้าเราเต้นท่าแบบนี้มันจะทำไม่ได้อยู่ นี่เราต้องสอนมัน
จบแล้วของอีกอ่ะ
แล้วก็จบแล้ว
อืม
นี่ มาเรามาเปิดกัน นี่น่าได้3 ดาว
มีสามดาวด้วย
เปิด
ปิ้งมีอะไร
ได้นี้
อ๋อเต้นแล้วแรกนี้เหรอ
ถ้าเรามีดาวเขาจะให้แต่งหน้ามา
เกมเชื่อว่าอะไรคะ
ยังชื่อว่าเอนเจอร์รา
แองเจล่า
นี่ก็จะเป็นหน้าแต่ง
อ้าวทำไมตรงนี้มันขอบวะ
ขอบตาสวยไหมคะ
เดี๋ยวขออันนี้ลบก่อน
เอาทำดีๆทำดีๆค่ะ
เมื่อตา
สวยแล้ว ทาลิปสติกด้วย
อืม
<laughs>
มาไม่ดี
<laughs> เอาลิปสติกด้วย
นี่สวยยัง
เอาทาใหม่สิลิปสติกไม่เอาสีนั้น
เอาสีอะไร
สีอะไร สีนี่ที่สีมูดเนี่ย
มีสีแบบกากเพชรด้วย
สี orange เนี่ยเอาสีที่มีเพชรเพชรเนี่ย
เพชรเหรอเอาสีชมพูไหม
เอา
เอาสีส้มๆอ่ะ
ส้มๆเนี่ยเหรอ
orange เออ
นี่ฉันอยากเอานี้ต้องโฆษณา
เดี๋ยวโฆษณา หนูไม่ชอบเล่นเกมนี้ เกมนี้มันน่าเบื่อมาก พอแล้ว
อืมโอเค bye bye
โอเคบ๊ายบาย
พอยัง bye bye สวยหรือยังเอาใส่ดิเออสวยสี สวย
แต่ก็จะมีสี